สี่ กุณฑธานวรรคหมวดว่าด้วยพระกุณฑธานะเป็นต้น หนึ่ง กุณฑธานะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระกุณฑธานะเถระ พระกุณฑธานะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า หนึ่ง ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใส มีใจยินดีได้บำรุงพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด ทรงเป็นพระสยัมภู เป็นบุคคลผู้เลิศ เสด็จหลีกเร้นอยู่เจ็ดวัน สอง ข้าพเจ้ารู้เวลาที่พระองค์จะเสด็จออกจากสมาบัติ จึงได้ถือกล้วยหวีใหญ่เข้าไปถวาย แด่พระผู้มีพระภาคผู้เป็นมหามุนีพระนามว่ามุทุมุตตระ สาม พระผู้มีพระภาคผู้เป็นสัพพัญญู ผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก มหามุนีเมื่อจะทำจิตของข้าพเจ้าให้เลื่อมใส จึงทรงรับแล้วเสวย สี่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปรียบด้วยนายเกวียนผู้ยอดเยี่ยม เสวยแล้วประทับนั่งบนอาสนะของพระองค์ ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า ห้า เหล่ายักษ์ที่ประชุมกันอยู่ที่ภูเขานี้ และคณะภูตในป่าทั้งหมดจงฟังคำของเรา หก เราจักพยากรณ์ผู้ที่บำรุงพระพุทธเจ้า ผู้เป็นดั่งพยานเนื้อชาติไกรสอน ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวเถิด เจ็ด ผู้นั้นจักเป็นเทวราชสิบเอ็ดชาติ และจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิสามสิบสี่ชาติ แปด ในกัปที่แสนนับจากกัปนี้ไป พระศาสดาพระนามว่าโคดมตามพระโคตรทรงสมภพในราชสกุลโอกากราช อุบัติขึ้นในโลก เก้า ผู้นั้นจักด่าสมณะทั้งหลายผู้มีศีล ผู้ไม่มีอาสวะ จักได้การขนานนามเพราะวิบากแห่งบาปกรรม สิบ เขาจะมีนามว่ากุณฑธานะ เป็นสาวกของพระศาสดาพระองค์นั้น เป็นธรรมทายาท เป็นโอรสที่ทำเนรมิต สิบเอ็ด ข้าพเจ้าขวนขวายวิเวกอยู่เนืองๆ มีปกติเข้าฌาน ยินดีในฌาน ให้พระศาสดาทรงพอพระทัยแล้ว อยู่อย่างไม่มีอาสวะ สิบสอง พระผู้มีพระภาคชินเจ้ามีเหล่าสาวกแวดล้อม มีหมู่ภิกษุห้อมล้อม ประทับนั่งในท่ามกลางหมู่ภิกษุแล้ว ทรงให้ข้าพเจ้าจับสลาก สิบสาม ข้าพเจ้าห่มผ้าเฉวียงบ่า อภิวาทพระศาสดาผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก เมื่อภิกษุทั้งหลายกล่าวอยู่จะได้จับสลากเป็นครั้งแรก ต่อพระพักตร์พระผู้มีพระภาคผู้ประเสริฐ สิบสี่ ด้วยกรรมนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทำหมื่นจักรวาลให้หวั่นไหว ประทับนั่งในท่ามกลางหมู่ภิกษุ ทรงตั้งข้าพเจ้าไว้ในตำแหน่งอันเลิศ สิบห้า ข้าพเจ้ามีความเพียรสำหรับนำพาธุระ เป็นความเพียรที่นำมาซึ่งธรรมเป็นแดนเกษมจากโยคะ ข้าพเจ้าทรงร่างกายซึ่งมีในภพสุดท้าย อยู่ในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิบหก คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระ กุณฑธานะเถระ ได้ทราบว่า ท่านพระกุณฑธานะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ กุณฑธานะเถราประธานที่หนึ่งจบ